ไหนลองว่ามาสิไอ้ไข่ ว่านายมีปัญหาอะไรหึ
คือกูว่าล่ะ คิดว่ากูตามทุกคลิปด้วยนะ มึงบ้าปะวะไอ้ชาย เอ้ย กูจะเกิดก็ไม่ได้เกิด ไอ้เวร ไอ้กูนี่แหละซุปเปอร์สตาร์ ไม่ พรุ่งนี้ก็ลาออกจากงานดีไหม
เฮ้ย ใจเย็นนะพวก เออ นี่ไง หบเล่งล่ะ
กูกระโดดน้ำตายซะดีกว่าที่นายจะเขียนบทให้ฉันตายทุกคลิป เอ้ย โดด
แตก
เฮ้ย บทไททันนี่กูยังเล่นดีกว่าเยอะอีก อู้ ลาออก เอ้ย จริงด้วย กูน้ำไม่เป็นนี่นะ เฮ้ย นี่ผู้ชายใส่ชุดขาวนั่น เฮ้ย ช่วยผมหน่อยสิครับ โอ้ ขอบคุณที่ช่วยเหลือนะครับ
ไข่ ขอบคุณที่เล่นหนังต่อนะ
เดี๋ยว นี่หมายความว่าอะไร อีกสอง เออ เฮ้ย โอ๊ย
โอ้ย เจ็บ เอ้ย 200 ล่ะ
คิดว่าฉันจะเชื่อเรื่องมุกของเขาของแกเหรอ ไม่มีทางอะ เออ เออ กูเชื่อละ นี่ของจริง
แตก
นั่นใครน่ะ อุ้ย เดี๋ยวไปกดแป๊บ อู้ สงสัยกระหม่องกัญชา คนบ้าอะไรอยู่ในท่อระบายน้ำ เออ ไอ้ชา
ฮึ่มๆ ของเขาดีจริงๆ
แตก
เฮ้ย เฮ้ย เนื้อนี้ นั่นมันตัวอะไร เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรอะ ใส่เกียร์หมาเลยกู
ฮ่าฮ่า นั่นประตูตัวอะไรอะ
เฮ้ย
นี่มันผู้ชายสไตล์นี่หว่า
ปิดเรื่องไอ้เวร ไอ้ตัวตลกมันกลับมาแล้ว
นี่นายหมายถึงเพนนีไวส์
ที่เรามารวมตัวอยู่ตรงนี้ก็คือ มนุษย์เพนนีไวส์ มีตัวตลกเพนนีไวส์มันกลับมาแล้ว
แต่ฉันก็ดีใจนะที่ได้เจอนายอีกครั้งนะไข่ เอ้ย ดีนายละกิน เคยเจอสิ่งอะไรที่น่ากลัวบ้างไหม เฮ้ย มันคือที่ฉันเมื่อ 2 วันที่แล้ว ฉันน่ะอยู่คนเดียวแล้วก็โทรศัพท์ฉันมันค้าง แล้วก็โผล่แอปนี้ขึ้นมา ฉันก็เลยกดแอปนี้ ฉันก็เลยกด เห็นหุ่นยนต์ตัวน้อย มันกำลังทำอะไรไม่รู้ กูก็เลยเข้า